อ้อน่ะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิต
เตรียมสัมผัสความหลอนสั่นประสาท กับภาพยนตร์ที่สิพาหมู่เจ้า ดำดิ่งสู่ความเชื่อในโลกเร้นลับของหมอลำ
คายอ้อดิ
แต่เมื่อมีคนลบหลู่ความศรัทธา จึงนำไปสู่หายนะ
เชื่อ
ที่คาดบ่ถึง
สิ่งที่เราแนมบ่เห็น
ค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเชื่อ
คิด กับวงเรามื้อนี้
คายอ้อ
ญ้อนคายอ้อ
ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์
ยอมรับซะว่ามึงกับกู
สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
คนละแนว
ในโรงภาพยนตร์ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้เบิ่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง หนังเรื่องคายอ้อ ฟ้าวพี่น้อง บอสโจบ่ได้โพสต์มาว่า โอ้โห โอ้โห โอ้โหหยังล่ะพี่น้อง ฟ้าวไปเบิ่งฟ้าวไปเบิ่งคายอ้อเด้อ เดี๋ยวคายอ้อสองมานี่สิบ่รู้เรื่องเด้ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องนั่นตั่ว ผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งฟ้าวๆเข้านะคะ ผลนะ ผลประกอบการนะพี่น้องได้แจ้งมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือนับตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบสองนะคะพี่น้องจากเพจดังนะคะ เพิ่นได้บอกว่าหนึ่งสัปดาห์ รายได้รวมอยู่ที่ห้า ห้าจุดห้าล้าน เนาะหนึ่งสัปดาห์คือวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสองถึงวันแม่ ย้อนหลังไปรวม คราวนี้เพิ่นบอกว่ารวม แจ้งมาว่ารวมทั้งหมดน่ะนะ ได้แปดสิบสองจุดแปดล้านแล้วพี่น้อง นั่นหมายความว่า เกินกว่าแปดสิบล้าน บอสโจเราก็สิประกาศว่าสิมีภาคสองซะเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้องเราถึงได้บอกว่าฟ้าวไปเบิ่งเด้อประเดี๋ยวภาคสองมาแล้วสิบ่รู้เรื่องนำหมู่เด้ว่าซั่นนะคะ แต่ว่า ห่าลางคนก็บ่เบิ่งอีหลีเด้บ่ไปเบิ่งเด้พี่น้อง เออ เหตุผลที่บ่ไปเบิ่งก็ลังๆรอๆน่ะเนาะมันจั่งใดแบบใด บัดหลังมาบัดนี้พี่น้องนับตั้งแต่หลังวันแม่บัด วันที่สิบสามถึงยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ สิบสามถึงยี่สิบสิงหาคม เพิ่นก็เลยโปรโมชั่นพิเศษเด้บัดนี้พี่น้องเหลืออยู่หกสิบเก้า คะแนน หลายผู้หลายคนก็ลังไปเบิ่งอีกเด้บัดนี้พี่น้อง โอ้ยบอกว่ามืดฟ้ามัวดินนี่คือเก่านะคะยาวไปพุ่นฮอดภาคใต้พี่น้อง สุดยอดนะคะหกสิบเก้าคะแนนเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวๆเด้อฮอดวันที่ยี่สิบ บัดนี้ผู้เพิ่นลังๆรอๆน่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ ว่าสิบ่ไปเบิ่งแล้วล่ะว่าซั่น ว่ามันก็คาดการณ์ว่า อื้อ จั่งใดประมาณสักห้าสิบห้าสิบไป ผู้นั้นก็ว่าดี ผู้นี้ก็ว่าดี มันเป็นจั่งใด ให้คะแนนแค่ห้าสิบห้าสิบก็พอไป เพิ่นว่าพี่น้อง บัดไปเบิ่งมาแล้วพี่น้อง มาคอมเมนต์ใต้โพสต์บอสโจนะคะพี่น้อง บอกว่า อู้ เกินคาดซั่น เออ ทำดีมากเลยซั่น สนุกสนานคัก เออ ประมาณนั้นนะพี่น้อง บัดออกมาแล้วคะแนนเต็มสิบให้สิบไปเลยว่าซั่น สุดยอด ตอนแรกบอกห้าสิบห้าสิบเด้ จักสิไปหรือบ่ไปดี แม่นบ่ ไปออกมาแล้วก็สุดยอด ให้สิบเต็มสิบไปเลย สุดยอดอีหลี ประมาณนั้นนะคะ เห็นบ่คะ อย่าลืมเด้ ท่านใดที่บ่ทันได้ไปฟ้าวไปนะคะ หลังจากวันแม่มาก็ถือว่ายังบ่แผ่วนะคะพี่น้อง ยังสุดไปได้อีก ยังไปได้อีกต่อนะคะ หลังวันแม่สุดยอดอีหลีพี่น้อง บ่มีแผ่ว บ่มีแผ่วเลยนะคะพี่น้อง สำหรับคายอ้อนะคะ บัดนี้เพิ่นก็บอกว่า แจ้ง แจ้งเรื่องราวของภาพยนตร์ บอกว่าหนัง หนัง หนังใหม่สิเข้ามาแล้วเด้ เพราะตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่ห้าแล้วนะ ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนสำหรับคายอ้อนะคะ ก็อยู่ที่ยอดเกินกว่าแปดสิบล้าน กำลังจะทะยานขึ้นสู่ร้อยล้าน เออ วางสั่นซะเนาะนะคะ และที่สำคัญนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วยังอยู่อันดับหกอยู่เลย พี่น้อง ถือว่าสุดยอดนะคะ ยังคงติดอันดับหนึ่งในสิบอยู่นะคะ ถือว่าเป็นกำลังแรงใจให้กับคายอ้อก็แล้วกัน ยินดีกับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีกับอีหลาน้อยนะคะ ยินดีกับผู้ร่วมสร้างทั้งหมดนั่นล่ะนะคะพี่น้อง สำหรับเสี่ยนนท์เองก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้บวชหรือไม่นะคะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นเว้าไว้แล้วเด้ ถ้าฮอดร้อยล้านเพิ่นจะบวช เอ้า ลุ้นต่อไปก็แล้วกันนะคะ ส่วนหกวันนะคะ ส่วนเอาว่าหลัง หลัง หลังจากวันแม่มาก็คือสิบสามเนาะพี่น้อง ไหลพี่น้อง ไหลกำลังไหลไปไหลไปนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอยู่สารคามนะคะพี่น้อง เต็มพื้นที่เหมือนเดิมสำหรับในโลกในจอนะคะพี่น้อง แล้วก็เชียงใหม่นะไปฮอดเหนือศรีนครินทร์นะคะพี่น้อง บางบัวทอง เออ บ่ว่าจะเป็นอยู่บางกะปิ สงขลานะคะพี่น้อง เออ ให้บอกว่าสุดยอดนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ยังคงไหลลั่นอยู่ตลอด ตอนนี้กำลังยาวไปยาวไปเนาะ แต่ก็ถือว่า ถือว่าเป็นเรื่องราวที่บอกว่าสมบูรณ์แบบสำหรับเรื่องราวของภาพยนตร์ จนในที่สุดนะคะพี่น้อง บอสโจเองก็ได้รับเชิญ ได้รับเชิญจาก ต้องบอกว่านายกสมาคม ภาพยนตร์นะคะผู้กำกับภาพยนตร์แห่งประเทศไทยนะคะพี่น้องเพิ่นได้ มา เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเชิญให้บอสโจได้ไปเป็นวิทยาทานเป็นวิทยากร นะคะนั่นก็คือคุณมะเดี่ยวนะคะ ชูเกียรติศักดิ์วีรกุลนะคะพี่น้องเพิ่นเองก็ไอ้พี่เองก็ได้ลงไปแล้วประวัติเพิ่นนะคะเพิ่นเป็นนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์แห่งประเทศไทยนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ พอหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ขยับโตขึ้นมาเป็น ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จให้หมู่ได้เห็นแม่นบ่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยเชิญไปให้กำลังใจกับผู้ที่กำลังคิดอยากสร้างหนังกำลังคิดอยากเฮ็ดซีรีส์กำลังอยากจะ ขยับขึ้นมาเป็นผู้เขียนบทอ่าเป็นผู้กำกับใหม่ประมาณนั้นเป็นการไปแบ่งปันนะคะพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดนะคะนี่คือแนวทางเส้นทางของการเดินงานทางภาพยนตร์นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งสาขาหนึ่งอย่างที่บอสโจเพิ่นกำลังจับต้องได้เลยตอนนี้นะคะเอาตามนั้นนะคะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจกับบอสโจเป็นกำลังแรงใจกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้องถ้าใดบ่ได้ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งนะคะพี่น้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ก็แล้วกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจกับเพชรแสงตะวัน Jo2 นำแน่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ